โอเค โอเคทุกอย่างพร้อมยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ยกมือมาหน่อย
ออกไม่ได้
ครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ เสียงจากที่ท่านได้ยินนี้ก็คือเสียงจาก มูลนิธิเมาไม่ขับของธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด จังหวัดเชียงใหม่ สาขา แม่อายชัยปราการฝางนะครับ ช่วงนี้หรือว่าวันนี้นะครับเราก็เป็นวันที่เรารณรงค์ส่งเสริมทั่วประเทศเนาะ ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ ก็ออกรณรงค์ส่งเสริมกันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากมูลนิธิเมาไม่ขับ จังหวัดนนทบุรีนะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอท่าทราย ครับตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ทีนี้ด้านทางมูลนิธิก็ได้ เป็นห่วง ครับกับการขับรถขับราง กับการที่เสี่ยงกับการ เกิดอุบัติเหตุ ครับ ท่านทำมือเลยนะครับ จ้างคนพิการ
แม่รถ สี่แยก
ออกมาเพื่อออกมารณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน นะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ด้วยความห่วงใย อย่างอย่างสุดใจ ว่าการที่เราขับขี่แบบ ประมาท เราก็จะพลาดพลั้งไปก็ นั่นหมายถึง และการที่เราต้องสูญเสียอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไปกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิตนะครับ โดยที่เราจะเอากลับคืนมาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่เรา ขับขี่ รถนะครับต้อง ตั้งสตินะครับก่อนถึงบ้านนะ และจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางมูลนิธิก็เลยเป็นห่วงว่า เออ เราจะต้องออกรณรงค์ส่งเสริม ออกรณรงค์ย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน นะครับ วัยรุ่นหรือว่าวัยไม่รุ่นนะหรือวัยกลางคนหรือว่าวัยชรานะครับ ขับรถ เราต้องรักษากฎจราจรให้มั่นคงให้แน่นอนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง นะครับและทรัพย์สินของเรา เพราะฉะนั้นนะครับทางมูลนิธิก็เลยเป็นห่วง เป็นใยในตัวนี้ว่าเราจะทำยังไงที่จะ ให้ พี่น้องของเรานะครับทุกท่านทุกคนที่จะได้รับความปลอดภัย นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับทางมูลนิธิเราจ้างคนออกมาเพื่อส่งเสริม
ยังไงอ่อนนี่ เอ้ย
รณรงค์ส่งเสริมความป้องกัน ความปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกท่านนะครับ ในตัวตอนนี้ การที่เราออกรณรงค์นั้น นะครับก็เพื่อ ยึดมั่นแล้วก็ให้ ความมั่นใจนะครับและตั้งใจตั้งสติ นะครับเราคิดดูย้ำดูนะครับว่าการขับขี่ของเรานั้น เป็นยังไงนะครับ เออเราขับเร็วไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราขับ
ลาบเป็ดก้อยต้ม
ผิดกฎจราจรไหมอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะ ลด ได้นะครับก็คือถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับก็ขอฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับทุกคนนะครับที่ได้ยินเสียงนี้ นะครับ ครับขอบคุณครับผม